ปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ มาเจออาจารย์ yasothara อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพาทุกท่านมาไหว้นะพระธาตุขามแก่นนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคะ ยามค่ำคืนตอนนี้เงียบสงบจังเลยค่ะท่านผู้ชม ไม่มีผู้คนเลยนะคะ เพราะว่าอาจารย์ออกมาจากที่พักนะคะ หลังจากเขียนงานเป็นที่เรียบร้อยยังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่ารู้สึกออกมาพักสายตาก่อนนะคะ ก็เลยได้เดินทางออกมาก่อนเนาะค่ะ ตอนนี้เรามาไหว้พระธาตุขามแก่นกันเพื่อขอพรนะคะ ขอความเป็นสิริมงคลนะคะ ถ้ามาไหว้ตอนกลางวันนี้ก็จะร้อนมากนะ ไหว้กลางวันนี้จะร้อนมากเลยนะ ก็เลยต้องมากลางคืนเอานะคะ โอ้โห อันนี้โดยรอบนะท่านผู้ชม ขอนแก่น นี่ โอ้ยอยากได้บ้านแบบนี้จังเลย ปูลาดแบบนี้อยากได้แบบนี้จังเลยนะคะ สวยงามนะคะ พระธาตุขามแก่นนี่ถือว่าเป็นพระธาตุที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะท่านผู้ชมคะ มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะ เดี๋ยวเราไปตีคล้องถวายองค์ท่านหน่อยเนาะสาธุ สาธุ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา ปูเชมิ พุทธคารวตา ธัมมคารวตา สังฆคารวตา ติโลกนาทังอภิปูชยามิ